สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ เอ่อได้มาจากแหล่งข้อมูลหนึ่งเป็นข้อความจากรายการคืนที่ไม่มีพระจันทร์ค่ะ ตอนห้องน้ำชั้นสี่ที่ไม่มีใครกล้าเข้า
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำหญิง ตึกเก่าๆในมหาวิทยาลัยแถวฝั่งธนนะคะ
ครับ
เขาว่ากันว่าเออมันหลอนมากจนแบบแทบไม่มีใครกล้าใช้เลย
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจนะ คือจากข้อมูลที่เราดูๆกันมาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าร้างเพราะมันเก่าหรือแบบสกปรกอะไรทำนองนั้นเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่เป็นเพราะเรื่องเล่า เรื่องที่เขาพูดต่อๆกันมาล้วนๆเลย คือบรรยากาศความกลัวมันถูกสร้างขึ้นจากเอ่อสิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละ
อ๋อ เข้าใจละ งั้นต้นเรื่องหลักๆ มันมาจากไหนคะ
หลักๆก็คือตำนานนักศึกษาหญิงคนหนึ่งครับ ที่ว่ากันว่าเสียชีวิตในห้องน้ำนั้น
โอ้โห เสียชีวิตในห้องน้ำเลย
ครับ เมื่อหลายปีก่อนรายละเอียดอาจจะแบบต่างกันไปบ้างนะ บางคนก็เล่าแบบหนึ่ง
อืม
แต่จุดร่วมคือการเป็นการเสียชีวิตที่ดูเอ่อปริศนาในนั้น แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเจอเรื่องแปลกๆครับ
แล้วไอ้ความที่รายละเอียดมันต่างกันเนี่ย มันทำให้เรื่องดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไง
กลับกันเลยครับ ผมว่าความหลากหลายของรายละเอียดนี่แหละที่มันน่าสนใจ
อ๋อเหรอคะ
ครับ บางเรื่องเล่าก็เน้นไปที่เอ่อเงาขาคู่ที่สองที่ลอดใต้ประตูห้องน้ำใช่ครับ
ขาคู่ที่สอง
ทั้งที่แบบควรจะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น หรือบางเรื่องก็เล่าว่านักศึกษาคนนั้นน่ะเข้าไปในห้องสุดท้าย
ค่ะ
แล้วประตูก็ปิด แล้วก็ไม่เปิดออกมาอีกเลย คือความไม่ชัดเจนไม่เป๊ะๆเนี่ยแหละ มันกลับยิ่งทำให้ดูเหมือนจริง เหมือนคำบอกเล่าปากต่อปากจริง ๆ นะครับ
อืม น่าคิดนะคะ เหมือนพอเรื่องมันไม่ตายตัวคนก็ยิ่งใส่จินตนาการเข้าไปได้ง่ายขึ้น แล้วเอ่อในข้อมูลเรามีตัวอย่างเหตุการณ์ที่คนอ้างว่าเจอจริง ๆ จังๆ บ้างไหมคะ แบบที่มันจับต้องได้กว่าแค่เงาอะไรแบบนั้นนะคะ
มีครับ มีบันทึกจากคนที่อ้างว่าเคยเข้าไปใช้นะ เล่าว่าได้ยินเสียงคนไอเบาๆ
เสียงไอ
ครับ ไอมาจากห้องข้างๆ แต่พอแบบลองเปิดไปดูก็ว่างเปล่าไม่มีใครเลย
โห ขนลุกอะ
หรือบางคนก็เจอเรื่องที่ดูเหมือนเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่ก็น่ากลัวเหมือนกัน
เช่นอะไรเหรอคะ
อย่างเช่น เจอเส้นผมยาวๆเปียกๆนะครับ ติดอยู่ตรงขอบประตู
ฮะ เส้นผมเปียก
ครับ ซึ่งมันก็แปลกใช่ไหมครับ ใครจะมาสระผมในห้องน้ำมหาวิทยาลัยตอนนั้น
ๆ นั่นสิคะ แค่ฟังก็รู้สึกแปลกๆ แล้วอะแล้วเหมือนจะมีเรื่องเสียงเคาะประตูด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเรื่องนี้เลย
ใช่เลยครับ เสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกสามครั้ง
สามครั้งพอดี
ครับสามครั้งเป๊ะ กลายเป็นเหมือนเอ่อลายเซ็นหรือ signature ของเรื่องนี้ไปแล้ว เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่รู้กันในหมู่นักศึกษาเลยว่า ถ้าได้ยินนี่คืออาจจะเจอดีเขาให้แล้ว
ทำไมต้องสามครั้งอะคะ พอจะมีคำอธิบายไหม
อันนี้ก็น่าสนใจครับ อาจจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเลขสามหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่รายละเอียดที่แบบทำให้เรื่องมันจำง่ายติดหูมากขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อื อืม แล้วเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยค่ะ มันส่งผลกระทบจริง ๆ จัง ๆ เลยใช่ไหมคะ กับห้องน้ำนั้น
ชัดเจนมากครับ ผลลัพธ์คือห้องน้ำชั้น สี่ ที่ว่าเนี่ย ถูกปิดตายไปโดยพฤตินัยเลย
ปิดตายโดยพฤตินัย หมายความว่าไงคะ
ก็คือไม่ได้มีป้ายห้ามหรือประกาศเป็นทางการว่าห้ามใช้นะครับ
อ๋อ
แต่คือไม่มีใครกล้าเข้าเลย ทุกคนรู้กันเอง เหมือนมีข้อตกลงที่มองไม่เห็นว่า เออ เลี่ยงๆหน่อย อย่าไปยุ่งตรงนั้น
โห แสดงว่าพลังของเรื่องเล่ามัน มันมีอิทธิพลขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นพลังของเรื่องเล่า ความเชื่อมากๆเลยนะ ว่ามันเปลี่ยนพฤติกรรมคนกลุ่มใหญ่ที่มีต่อพื้นที่จริง ๆ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีคำสั่งหรือกฎอะไรมาบังคับ
สุดยอดเลยค่ะ พลังเรื่องเล่ามันเหนือกว่าป้ายประกาศจริง ๆ ด้วย จากเรื่องหลอนๆทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันพาเราไปสู่ข้อคิดหรือประเด็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าความเชื่อแบบนี้ได้บ้างคะ
ถ้ามองในแง่ข้อคิดนะครับเอ่อสิ่งที่น่าสนใจมากๆจากเรื่องนี้ คือแนวคิดที่ว่าความน่ากลัวความหลอนที่แท้จริงเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เสมอไปหรอกครับ แต่มันคือพื้นที่ของสิ่งที่ยังไม่มีคำอธิบายที่มันอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ
พื้นที่ของสิ่งที่ไม่มีคำอธิบาย
ครับ บางทีการพยายามหาเหตุผล หาข้อพิสูจน์ให้ได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย หรืออาจจะไปทำลายความลึกลับ ที่ทำให้เรื่องเล่ามันมีพลังไปเลยก็ได้นะ
จริงด้วยค่ะ มันคือความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ แล้วเรื่องเล่าพวกนี้ก็เหมือนเข้ามาเติมช่องว่างตรงนั้น แล้วก็ส่งต่อความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆ อืม แล้วถ้ามองในมุมกลับกันล่ะคะ เรื่องเล่าแบบนี้มันทำหน้าที่อะไรในสังคมหรือในกลุ่มเล็ก ๆ อย่างนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นบ้างไหมคะ
ก็น่าจะเป็นเอ่อการสร้างอัตลักษณ์ร่วมกัน หรือสร้างความผูกพันในกลุ่มได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ การมีเรื่องลับหรือตำนานประจำที่ที่รู้กันเฉพาะคนในวงในเนี่ย มันสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันได้
อืมอืม
และก็อาจจะเป็นเหมือนกลไกในการเตือนภัยหรือควบคุมสังคมทางอ้อมก็ได้นะ ให้หลีกเลี่ยงสถานที่ที่อาจจะเปลี่ยวหรือดูอันตรายในตอนกลางคืน แม้จะมาในรูปเรื่องผีก็เถอะครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ จากเรื่องผีในห้องน้ำสู่การทำงานของเรื่องเล่าในกลุ่มคน สุดท้ายนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายให้เราๆท่านๆ ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า แล้วมันมีห้องน้ำชั้น สี่ ในความเชื่อหรือในชีวิตประจำวันของเราบ้างหรือเปล่า
ครับ สถานที่หรือเรื่องราวที่เราพยายามหลีกเลี่ยง เพียงเพราะเขาว่ากันว่า โดยที่เราอาจจะไม่เคยได้พิสูจน์ หรือตั้งคำถามกับมันจริง ๆ จัง ๆ เลยก็ได้นะครับ